ร้านสะดวกซื้อหมาในยินดีต้อนรับค่ะโอ้โห ลูกค้าคนแรกของกูกลับกลับกลับเข้าร้านก่อนอือโอ้ โอ้เสียวมากอืมยั่วมากหน้าตายั่วเพศมากกูขอฟาดไข่มึงสักทีได้ไหมฮะอีหัวฟูเลือกซื้อตามใจฉันได้เลยนะคะคุณลูกค้าแต่ใจโอ้ย มึงใช่ไหมมึงคิดว่ามึงเป็นเทพเจ้าทอสายฟ้าเหรอคะอีแก สวัสดีทุกคนเลยนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม I am Part-time Worker นะคะทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะต้องรับบทเป็นพนักงาน part-time นะคะ ที่แบบว่าดูแลร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แล้ววันนี้นะคะเราก็มีหมวกด้วยให้เรารู้สึกเหมือนว่าเป็นพนักงานมากขึ้น นี่ เอาดีปะ เหมือนแม่ครัว ตอนนี้เหมือนกำลังไปทำครัว งงมาก ร้านสะดวกซื้อหมาในยินดีต้อนรับค่ะ แล้วนี่ก็คือทำงานวันแรกของเรานะคะทุกคน เราต้องบริการลูกค้าด้วยใจที่เป็นมิตรนะคะ โอ้โห ลูกค้าคนแรกของกู และอีหนังนี่สารแน่ใส่กระมังมาทำไมเนี่ยฮะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ จะรอคิดเงินอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า โอ้โห ปัดไปก่อนเดี๋ยวออนเองเหรอนะ เชิญค่ะ เชิญเลือกซื้อได้สะดวกเลยนะคะ โอ้โหลูกค้าเข้าเต็มเลยดอกจะไหวไหมเนี่ย มันมีสองคนที่มาป่วนร้านเราอะคุณพี่คะ เอาอะไรดีคะสี่รายการนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูคิดนี่เสร็จเดี๋ยวหนูไปเคลียร์อีกคนเลวก่อนนะคะ สแกนแป๊บ อุ้ย นี่ไง กูเจอแล้วหนึ่งคน สารแนไง นั่งในห้องน้ำนี่ ที่บ้านไม่มีส้วมไปขี้เหรอคะ ฮะ ต้องมาขี้ที่ร้านกูเนี่ยลำไยอีกคนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยอ่านั่นไงเจอแล้วโห อีนี่อยู่ดีๆมึงก็มาชี้นิ้วกลางให้กูเหรอคะชี้ทำไมเดี๋ยวก็อมซะนี่กลับกลับกลับเข้าร้านก่อนอือโอ้ โอ้เสียวมากอือยั่วมากหน้าตายั่วเพศมากกูขอฟาดไข่มึงสักทีได้ไหมฮะอีหัวฟูเฮ้ยใครเข้าห้องนั้นไปอ่ะ อีลำยองทำหาเลยคะอีดอกทองอ่ะคุณพี่สักครู่นะคะพอดีมีแบบว่า <laughs> คนป่วนเยอะนะคะและอีหนังนี่นะสารแน่มาออกกำลังกายแถวร้านกูทำไมฮะโอลิมปิกเขาไม่มีแล้วค่ะรอไปสี่ปีเนาะเฮ้ยมึงมาหาเรื่องล็อกเก็ตกูทำไมอีบ้าเหลือคนนึงเหลือคนนึงอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหนวะโอ้โห กูเห็นเงาแล้วและมึงมาโชว์อภินิหารในแถวร้านกูเนี่ยเรียบร้อยค่ะเชิญค่ะใครอีกวะเนี่ยมันมีใครมาป่วนร้านกูอีกนะฮะอ่ะอ่ะ อย่านะ อย่ากินถ้ามึงกินมึงก็ต้องจ่ายเงินด้วยค่ะไม่มีของฟรี อุ้ย ใครอะใครทำ กูอีนี่แน่เลยฮะฮะมึงทำมึงต้องชดใช้ค่ะอีแก วางของได้เลยนะคะมันมีใครมาป่วนวะเนี่ยกูเห็นเต็มตาเลยค่ะหมุนเก่งแม่มึงเป็นลูกข่างหรือไงแล้วอีแค่นี้มาทุบกระจกกูทำไมเนี่ยฮะ อีบ้า อ้าว ไอ้นี่โดนไอ้นี่ไอ้นี่โดนได้ไงเนี่ยวางนะคะคุณลูกค้าสักครู่สักครู่ค่ะป้าปั๊บนะคะป้าหนูกำลังแบบว่ารีบแล้วเนี่ยเชิญค่ะ เอาก็คือไม่ได้ซื้ออะไรเลยมึงเข้ามามึงด่ากูเลยหรือไงฮะอีแก อ้าว <laughs> ขอโทษ เฮ้ยเขาโดนลูกหลงเลยอะแล้วอีป้าทุบรถนี่มาทุบต้นไม้กูทำไมอย่ามึงนะมึงหมุนทำไมนั่งทำหอยอะไรคะและอีนางนี่ชั่วโมงศิลปะเหรอก็ไม่ใช่สารแหน่เลือกซื้อตามใจฉันได้เลยนะคะคุณลูกค้าแต่ใจโอ๊ย มึงใช่ไหมมึงคิดว่ามึงเป็นเทพเจ้าทอสายฟ้าเหรอคะอีแกทุบร้านกูทำไมก็ไม่รู้อีบ้านี่มึงจะมาปล้นกูเหรอพ่อแม่คลอดลูกออกมาให้เป็นคนดีสารแน่เป็นโจรเชิญคนต่อไปค่ะกระเทยหรือเปล่าคะอ่าวางค่ะโอ้โหฉีกหอยเก่งฮะมึงฉีกหอยเก่งใช่ไหมกูขอฟาดหอยสักทีหนึ่งแล้วกันมันโอ้โห นักวิทยาศาสตร์สติอุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยอะไรแตกอ่ะเมื่อกี้ออกขโมยอ๋อ มึงขโมยตู้กูไปเลยเหรอคะต่อหน้ากูนี่นะมึงทำได้ยังไง ฮะอะไรนี่แตกแตกได้ไงเนี่ย โอ้โห อีแก่ตติเฟื่องโอ้โห และอีนางนี่เสือแน่ปลาส้มใส่ร้านกูเหรอแล้วส้มมันกิ้งไปแล้วกูบอกให้หยุดส้มมันไม่หยุดว่ากูจะบ้าตายอีนี่ก็แดกฟรีแดกเก่งไปหมดไม่ใช่ร้านเพื่อการกุศลนะคะและอีนี่หัวกรวยมาทำอะไรอ้าวคนดีเหรอเนี่ย <laughs> มันยังไม่ทันทำอะไรเลยเชิญวางของได้เลยนะคะคุณพี่คุณพี่คะจะซื้อไหมจะซื้อไหมสารแหน่ยืนขวางทางคนต่อไปเชิญค่ะเอาอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอีไหนมันทำแบบว่าไฟช็อตวะเนี่ย โอ้โห มึงใช่ไหมเป็นมึงใช่ไหมนี่มึงตายไปแล้วค่ะมึงก็ไปอยู่ในสุสานมึงค่ะอีผีแก่ตายแล้วมาทำหอยอะไรมึงตายแล้วมึงมาซื้ออะไรกูไม่ขายผีค่ะเชิญวางได้เลยนะคะเชิญวางได้เลยนะติดติดนะติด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 นั่งทำไมอีลำยองและมึงมาตัดต้นไม้ทำไมคะอีควายโอ้ยอีแก่มึงเต้นยั่วใครคะออกไปเหม็นหอยอุ้ยอีนี่อีนี่แปลกๆนะมึงแปลกๆนะกูไม่ให้เข้าค่ะ โอ้ยโอ้โห แล้วมึงมาทำร้านกูทำไมเนี่ย ไอ้บ้าเชิญค่ะคุณลูกค้าค่ะอุ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้โห นี่ มึง มึงแช่ทั้งไข่มึงเนี่ยแล้วลูกค้าคนไหนก็จะกินต่อได้คะโง่แล้วมึงมายืนบ่นกูทำไมล่ะ แล้วมึงไม่ซื้อสักทีเนี่ยอีบ้ามึงไม่ต้องมาปล้นค่ะไม่มีเงินแล้วค่ะบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมเลิกเต้นทาอุราอุรัตได้แล้วไม่มีเงินให้ปล้นมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรออีดอกทอง เป็นไงคะหัวหน้าหนูทำงานได้ดีไหมคะ นี่เงินก็ไม่ให้กูบอกกูว่าทำงานแย่อีกใช่ไหมงั้นมึงก็ไม่ต้องอยู่แล้วค่ะอีแกโง่อ๋อพังไม่ให้หมดเลยร้านอ่ะ พังเลิกไม่ทำงานนั่งแล้วไปกลับบ้าน